สวัสดีค่ะ มาหมุนแล้วก็เปิดสะโพกกันในส่วนของการเข้าท่า downward facing dog กันนะคะ เริ่มแรกของการเข้าท่า downward facing dog เนาะ เราก็จะก้มลำตัวลงนะคะ เซตท่าเลยค่ะ downward facing dog หรือหรือนะคะ ถ้าไม่มาจากท่ายืนเป็นท่านั่ง เริ่มจากในท่าคานเข่าค่ะ จิกนิ้วเท้ายกเข่ายกสะโพกไปยัง downward facing dog ได้เหมือนกันนะคะ ขาแรกก่อนเลยนะคะ เราลองอ่าทำที่ขาซ้ายยืดขึ้นไปค่ะ ยืดยืดคลายขึ้นไปซะก่อน พร้อม เปิด หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดขึ้น เปิดจริงๆเลยค่ะ ห้า พอเปิดออก เมื่อกี้นำเปิดออกนะคะ ตอนนี้ก็จะเปิดเข้า เข่าเนี่ยจะตีลงด้านในบ้างละ เข้ามา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลาย ช้าๆ งอเข่าขวาซ้าย ขวาซ้าย ย่อยืด เหมือนกันค่ะ พอขวาเสร็จแล้วซ้าย ซ้ายเสร็จแล้วก็ขวา ตอนนี้ก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นด้านขวาของนำนะคะ ยืดขึ้นไปก่อนคลาย หมุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราหมุนเข้าแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็หมุนออกนะ พร้อมค่ะ ขาเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ขวาซ้าย ขวาซ้าย แล้วกลับลงมาค่ะ ช้าๆ เป็นท่าหมุนเพื่อเปิดสะโพกนะคะ ในกลุ่มของท่า downward facing dog แล้วเราก็หมุน ทำท่านี้ค่อนข้างจะเมื่อยแล้วก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นท่าที่หนึ่งในท่า default ที่ควรจะทำในการหมุนเปิดเพื่อคลายยืดสะโพกออกไปนะคะ ลองทำดูหลายๆท่าค่ะ เดี๋ยวนำจะลองคิดอาสนะต่างๆที่เขาเป็นโฟลว์รวมกันของท่าเจ้ากลุ่มนี้รวมกันมานะคะ ว่าเราจะสามารถฝึกโยคะแล้วเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ให้มันดูแล้วสนุกสนานเป็นโฟลว์กับท่าต่างๆ ให้เป็นค่อนข้างจะเป็น power ได้ยังไงบ้างนะคะ